ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ยี่ห้อว่า ไลฟานหรือรีฟานนะครับหรือแต่คนจะเรียกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว รุ่น Explore หรือเปล่าครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ เครื่องสองร้อยนะครับ รถเนี่ยคันนี้เจ้าของเขาซื้อมาแล้วรถไม่ค่อยได้ใช้นะครับรถค่อนข้างสภาพถือว่าใหม่นะครับ จะมีตำหนิก็คือพวกนี้ครับตรงนี้ก็คือจะเป็น รอยการขนส่งนะครับ ที่รถที่ขนส่งมานะครับเขาใส่ของมาหลายอย่างแล้วมันเบียดกันนะครับ แต่รถไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีคว่ำอะไรนะครับ คันนี้ ใช้งานมาเพียงแค่ ดูนะครับ แปดร้อยกว่าโลนะครับแปดร้อยสามสิบแปดจุดหกนะครับณวันถ่ายทำนะครับ ใหม่มากนะครับ อ่าไฟเลี้ยวอะไรเนี่ยติดหมดนะครับ อ่าไฟเลี้ยว นะครับ อ่าจะให้ดูนะครับรถแทบไม่ต้องอะไรนะครับ ก็จะให้ดูแค่ตำหนินะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันเนี่ยมัน มันดีอยู่แล้วนะครับรถสภาพใหม่คันนี้ในเล่มเป็นโมเดล รุ่น รุ่นผลิตสองพัน เอ่อปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ในเล่มนะครับ ที่ดูนะครับ ไม่ใช่ปีจดทะเบียนนะครับคศ สองพันยี่สิบสองนะครับ ระบบ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับจิ้มก็ติดเลยนะครับ เช้าๆนี่ไม่ต้องโช้คเลย ครับ ยาง ยางเนี่ยล้อล้อหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าดอกเดิมมัน ดอกมันเป็นลายตื้นครับก็ยางหลังก็เปลี่ยนให้นะครับ ยางหลังเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเพราะว่าอะไรดอกมันดีนะครับ แต่ยางมัน แตกขอบลายงาครับเขาไม่ได้สูบลมนะครับ แล้วเขาขับตอนยางมัน เป็นแบนนะครับ แล้วขอบอ่ะมันแตกแตกลายงาครับ ผมก็เลยเปลี่ยนให้เลยนะครับ ได้ยาง ใหม่ก็เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ นี่ไม่มีวัดรอบนะครับ เกียร์คืออะไรเข้าปกติไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูให้ดูเดี๋ยวแทนภาพให้ดูนะครับ เครื่องเนี่ยเปี้ยเลยนะครับ กระจกมีให้นะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนมีนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ กุญแจสองดอกนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ แค่นี้นะครับ ขายราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ใครมองหารถ วิบากไว้ขี่ใช้งานนะครับ ไปขี่ท่องเที่ยวใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ราคานี้คุ้มนะครับ ผมบอกเลย ผมก็ไม่เคยได้สัมผัสรถยี่ห้อนี้สักทีนะครับ แต่ว่า ผมก็เลยลองดูนะครับ จากที่การขับขี่ดูลองดูแล้วครับก็เป็นรถที่ขับโอเคนะครับ คือถ้าพูดถึงโดยรวมนะครับ ความสวยงามเนี่ยมันเนียนเนียนไม่เท่ารถที่ราคาแพงเป็นรถตลาดแน่นอนนะครับ แต่ผมมองว่าพวกเครื่องยนต์เหล็กอะไรพวกเนี้ยเขาก็ทำมาแข็งแรงพอที่มันจะ ใช้งานได้นะครับ เพราะว่ารถพวกเนี้ยส่งขายต่างประเทศพวกยุโรปพวกอะไรเขาก็ใช้นะครับ ลองเข้าไปดูในข้อมูลดูได้นะครับจากทาง YouTube อะไรพวกเนี้ยทางฝั่งฝรั่งเขาก็ใช้เยอะนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกดีนะครับ เครื่องยนต์ก็ แรงถือว่าแรงใช้ได้นะครับ รถเดิมๆเนี่ยไม่ต้องไปไล่อะไรเลยครับ เครื่องสองร้อยเนี่ย แล้วก็ท่อไอเสียเนี่ยถ้าคนไม่ชอบลั่นเนี่ยอันนี้กำลังพอดีเลยครับ เสียงก็ไม่ได้ว่าเบา แจ๋นะครับ เสียงมีเสียงซุ้มเสียงที่ที่ดังเพราะนะครับ โอเคครับ ใครที่สนใจ นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรก็จะใส่ไว้ใน ใต้คลิปนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับที่รับชมขอสวัสดีครับ